สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวนิชานันท์นะคะวันนี้ <laughs> พบกันอีกแล้วนะคะวันนี้ ส่องกล้องหน่อยนะคะ โอเคค่ะ สว่างดีค่ะ ขยับหน่อยนะคะ วันนี้เราจะมาชวนกันห่อขนมกล้วยนะคะ วันนี้ขนมกล้วยของเรานี้นะคะ ก็จะทำด้วยกล้วยหักมุกค่ะ คุณผู้ชมรู้จักนะคะ คงรู้จักกล้วยหักมุกค่ะ ขนมกล้วยหักมุกนะคะ วันนี้เราจะทำแบบย่างนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนผสมที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราใช้กล้วยหักมุกเนี่ยหกลูกนะคะ เดี๋ยวอัตราส่วนจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ คุณผู้ชมคะ ขนมกล้วยนี่นะคะ ก็มีส่วนผสมของแป้งกะทิ แล้วก็แป้งกะทิกล้วย แป้งกะทินะคะ แล้วก็อะไรล่ะ อะไรอีก แป้งกล้วยกะทิ แป้งกล้วยกะทิ แป้งนี่ก็ยังมีสองอย่าง แป้งข้าวเจ้ากับแป้ง แป้งมันนะคะ แล้วก็มะพร้าวขูดด้วยกระต่ายนะคะ จากนั้นก็มีดอกเกลือเล็กน้อยนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนผสมคร่าวๆนะคะของขนมกล้วย แต่วันนี้เราทำขนมกล้วยเป็นขนมกล้วยพัฒนาโดยการ โดยการทำขนมกล้วยของกล้วยหักมุกนะคะ การทำขนมกล้วยเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันสามตอนนะคะคุณผู้ชม ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือว่าจะเป็นขนมกล้วยจะต้องมีอุปกรณ์ใช่ไหมคะ มีกล้วยมีแป้งมีน้ำตาลนะคะ วันนี้เราใช้น้ำตาลปี๊บนะคะ มีน้ำตาลอย่างเงี้ยส่วนผสมของเขานะคะ อันนี้ก็เป็นตอนหนึ่งเป็นส่วนผสม ตอนที่สองก็คือว่าเอามาห่อ วันนี้เราห่อแบบย่างนะคะ ห่อขั้นตอนที่สามก็เอาไปย่างค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะมีอยู่สามขั้นตอนนะคะ คุณผู้ชมวันนี้เรามาเน้นการห่อนะคะ ส่วนผสมคุณผู้ชมไปดูได้ในในครัวนิชานันท์นี่แหละค่ะ ได้ทำได้ทำอัตราส่วนและวิธีผสมแสดงให้เห็นเลยว่าวิธีการผสมผสมอย่างไรนะคะ จากนั้นก็จะเป็นวิธีการห่อนะคะ คือบางทีเราก็เอาไปนึ่งได้ เอาไปย่างได้นะคะ วันนี้เทปนี้เราจะมาเน้นการห่อนะคะ ให้ดูว่าการห่อขนมกล้วยย่างเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ ห่ออย่างไรนะคะ รูปแบบเป็นอย่างไร ตอนนี้ขนมกล้วยย่างเดี๋ยวนี้มันจะหากินยากนะคะ คุณผู้ชมอยากกินก็ต้องทำเองค่ะ เวลากินต้องกินตอนอุ่นนะคะ ถึงจะอร่อยค่ะ ย่างไปกินไปนะคะ ลองทำดูนะคะ แล้วก็มาเล่าสู่กันฟังบ้าง ทำกล้วยน้ำว้าก็ได้ค่ะ กล้วยหักมุกก็ได้ หรือกล้วยตามใจปรารถนาของท่านก็ทำได้เหมือนกันนะคะ อัตราส่วนก็จะเปลี่ยนไปนะคะเอาละค่ะ ตอนนี้เรามาดูวิธีการห่อนะคะ อันนี้ก็เป็นใบตองของเรานะคะที่ทำใบตองการห่อขนมกล้วยย่างเนี่ยเราก็ทำไว้ให้ดูแล้วนะคะ เข้าไปดูได้ในหัวข้อการทำใบตองขนมกล้วยนะคะ ก็ยาวประมาณสักเจ็ดนะ เจ็ด เจ็ดถึงนะ ประมาณหกเจ็ดประมาณนี้นะคะ โดยประมาณ แล้วก็ความกว้างก็ประมาณสักสี่ค่ะ สามครึ่งถึงสี่ การ การกำหนดใบตองเนี่ย หรือการกะใบตองเนี่ยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำห่อเล็กหรือห่อใหญ่ ขึ้นอยู่กับใจปรารถนานะคะ วันนี้เราจะทำห่อละสองคำค่ะ <laughs> นะคะ มาดูค่ะ นะคะ ใบตองก็ประมาณนี้นะคะ เอาละค่ะ หนึ่งช้อนนะคะ เราจะใช้หนึ่งช้อนเท่านั้น เพราะว่าเราทำห่อเล็กนะคะ หอมมากเลยนะคะ ดมก่อน หอมอะไรคะ หอมกล้วย หอมน้ำตาลนะคะ หอมกะทิ เราใช้กะทิสดนะคะ ตักมาแล้วนะคะ พับค่ะ ทางขวามือพับเข้ามานะคะ พับให้พอดีกับขนมนะคะ อันด้านซ้ายก็พับเข้ามาเหมือนกันให้พอดีกับขนม เก็บชายเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้สวยงามนะคะ เก็บชายเล็กน้อย จับค่ะให้พอดีกับขนม บีบไว้นิดนึง เพื่อไม่ให้ขนมไหล ไม่ยากนะคะ ใช้ไม้กลัดค่ะ ไม้กลัดแทงค่ะ แทงลงนะคะ แล้วก็แทงขึ้น กันไม่ให้ขนมไหลไว้ค่ะ ยกยกหน่อย จากนั้นก็มาทำอีกข้างหนึ่งค่ะ พับเข้ามาค่ะ ไหมคะ ไม่ยาก กัดแทงลงและแทงขึ้นนะคะ ก็เป็นสองนะคะ ตรงกลางก็ใส่ไม้กัดอีกสักนิดหนึ่งกันหลุดนะคะ กันโหว่ประเดี๋ยวไปย่างแล้วเขาจะพองตัวขึ้นมาอีก อันนี้ก็สำเร็จแล้วค่ะหนึ่งห่อเห็นไหมคะ น่ารักไหมคะ <laughs> ส่วนอันนี้ถ้าไม่เท่ากันเราก็ตัดหัวตัดท้ายก็ได้เพื่อให้เกิดความสวยงามนะคะ เอาละค่ะ วางไว้ก่อนนะคะ วางโชว์ไว้ก่อน <laughs> ขยับหน่อย ขยับหน่อย ดูใหม่นะคะ ทำ ทำให้ดูค่ะ เดี๋ยวจะห่อสักห้าห่อ ทำให้ดูนิดนึง ตักมาค่ะ หนึ่งช้อนโดยประมาณนะคะ ให้เขาไหลมาทางด้านขวาเยอะๆหน่อย พับเข้ามาค่ะ ให้พอดีกับขนมนะคะ แล้วก็ข้างขวาข้างซ้ายก็เช่นเดียวกัน พับเข้ามาเหมือนกัน เก็บชายเล็กน้อย เพื่อให้เกิดความสวยงามนะคะ เก็บชาย กั้นไว้นะคะ ต้องเอียงนิดนึงนะ ไม่งั้นขนมจะไหล แทงลงแล้วแทงขึ้นนะ อันนี้ก็แบ่งเป็นสามส่วนนะคะ เวลาทำนะคะ ใบตองนี้แบ่งเป็นสามส่วนเพื่อที่จะกลัดไม่กลัด กะด้วยสายตาก็ได้ค่ะ แทงลงแล้วแทงขึ้น ตรงกลางก็ใส่อีกอัน เพื่อกันขนมหก เอาละค่ะ สำเร็จแล้วนะ เป็นห่อที่สอง เห็นไหมคะ เหลื่อมล้ำกันบ้างนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรค่ะ โชว์ไว้ก่อนค่ะ ดูใหม่นะคะ ตักขนมมานะคะ พับเข้ามานะคะ เราจะใส่เลขให้เพื่อให้เพื่อให้ง่ายต่อการจำ หนึ่งค่ะ หนึ่ง นะคะ ขวาทางด้านซ้ายเป็นสอง พับเข้ามาเป็นสาม กัดไม่กัดเป็นสี่ เป็นสี่นะคะ กัดอีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันไม่ต้องนับ ตรงกลางอีกอันหนึ่งก็ไม่ต้องนับ หรือจะนับก็ได้ สุดแท้แต่ เป็นสี่นะคะ พับเข้ามาหนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าข้างนี้เรานับก็จะเป็นห้า ตรงกลางอีกก็จะเป็นหก กัดไม่กัดสามกัด เพราะฉะนั้นหนึ่งห่อก็จะมีหกขั้นตอนนะคะ ดูใหม่นะคะ ใส่เลขให้ เพื่อง่ายต่อการห่อค่ะ จะได้จำเป็นตัวเลข ช้อนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนะ พับเข้ามาค่ะ นับหนึ่ง ข้างซ้ายค่ะ ไปนับเป็นสอง พับเข้ามา เก็บเก็บ นับเป็นสาม กัดไม่กัดค่ะ นับเป็นสี่ หนึ่งตัวนี้นับเป็นสี่แล้วนะคะ อีกข้างหนึ่ง นับเป็นห้า ใส่เลขจะง่ายดีนะคะ นับเป็นห้า ต่อไปตรงกลางก็เป็นหก เพราะฉะนั้น หนึ่งห่อเวลาพับใบตองก็จะมีสาม กัดไม่กัดอีกสาม ก็รวมกันเป็นหกนะคะ จำง่ายๆค่ะ โชว์ไว้ก่อนนะคะ ไว้ข้างนี้บ้าง เดี๋ยวจะห่อให้ดูอีกสักห่อหนึ่งนะคะ แล้วจะเพิ่มความเร็วค่ะ พับเข้ามา หนึ่ง สอง สาม กัด เป็นสี่ เป็นห้า เป็นห้านะคะ ตรงกลางค่ะ เป็นหก ไม่ยากนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าการห่อนี้นะคะ ต้องเพิ่มความเร็วนิดหนึ่ง เพราะว่าขนมมันเหลว ถ้าเกิดเราทำช้ามันจะไหลค่ะ นะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะทำเพิ่มความเร็วอีกสักสองห่อนะคะ เพิ่มความเร็ว ไม่ยากค่ะ วันนี้เราใช้ใบตองกล้วยตานีนะคะ จะเขียวสวยสดค่ะ เอาละค่ะ ห่อให้สำเร็จแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ต่อไปเอาไปทำอะไรคะวันนี้ ห่อแล้วค่ะ ห่อเสร็จแล้วไปทำอะไรคะ ตอบสิคะ ได้ยินนะ ต่อไปก็ไปย่างค่ะ ย่างแล้วก็จะเกิดความหอมนะคะ ดูที่เราย่างเสร็จแล้วนะคะคุณผู้ชมเห็นไหม เห็นไหมย่างเสร็จแล้วเรียบร้อย ย่างไม่นานนะคะนะคะ แล้วพอเกรียมๆก็โอเค หอมค่ะ หอมใบตองแล้วก็หอมขนมกล้วยหลายอย่างรวมกันนะคะ แป้งกะทิน้ำตาลกล้วยหอมค่ะ เห็นไหมดูที่เราย่างสีเหลืองดีไหมคะ เหลืองดีค่ะ สวยงามค่ะ หอมไหมคะ หอมไปกับเราด้วยนะคะ <laughs> อร่อยค่ะ ลองทำดูนะคะ แล้วก็มาเล่าสู่กันฟังบ้าง ย่างไม่ยากนะคะ วันนี้เราเน้นการห่อ เราไม่เน้นการย่าง โอกาสต่อไปจะย่างให้เห็น แต่ว่าในเทป ในเทป ใน ในเทปแล้วแล้วมาเนี่ยก็ย่างให้เห็นอยู่นะ เข้าไปดูได้ค่ะ วิธีการย่างขนมกล้วยค่ะ วันนี้ขนมกล้วยหักมุกย่างของเราก็สำเร็จลงแล้วนะคะ ที่เหลือเดี๋ยวจะห่อให้เสร็จนะคะ จานนี้จะไปแจกเพื่อนบ้านก่อนค่ะ ส่องกล้องหน่อย โอเคค่ะ สวัสดีนะคะ แล้วพบกันค่ะ อย่าลืมนะคะ หัดห่อนะคะ เดี๋ยวอัตราส่วนทั้งหมดจะใส่ไว้ใต้คลิปค่ะ เวลาย่างนี่ก็มีเทคนิคการย่างนะคะ สวัสดีนะคะ แล้วพบกันค่ะ โชว์ใกล้ๆหน่อยค่ะ โชว์ใกล้ๆ เห็นไหมคะ สวยงามไหมคะคุณผู้ชม ขนมกล้วยย่างค่ะ สวัสดีนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ